ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง จัดตั้งชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ โดยปฏิบัติตามกรอบแนวทางศูนย์สันติวิธี มีพื้นที่รับผิดชอบ สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอมายอ อำเภอยะหริ่ง อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี การปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นแนวทางหลักในการปฏิบัติงาน ควบคู่กับนโยบายการเมืองนำการทหาร โดยใช้แนวทางสันติวิธี ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง ขออนุญาตสรุปผลการปฏิบัติงาน ตามกรอบแนวทางที่ศูนย์สันติวิธีกำหนดดังนี้ หนึ่ง ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง ได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน ตามนโยบายของศูนย์สันติวิธี สอง ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง เข้าพบปะพูดคุยพัฒนาสัมพันธ์ กับบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในพื้นที่ ร่วมทำกิจกรรมเสาธงห้านาที นำนักเรียนร้องเพลงชาติ เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และบทเพลงสดุดีจอมราชา เพื่อปลุกจิตสำนึกให้เด็ก เยาวชน รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของกฎหมาย ยึดหลักความสงบ ความสันติ และรู้รักสามัคคี ตลอดจนปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้สามสถาบันหลักของชาติ เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนในชาติ และสามารถดำรงอยู่คู่กับประชาธิปไตยอย่างมั่นคง สาม ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง พบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ผู้ที่มีความพิการ พร้อมทั้งได้สอบถามปัญหาความเดือดร้อนในการใช้ชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังได้มอบถุงยังชีพ และผ้าอ้อมสำเร็จรูป เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวผู้พิการ และสร้างความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม รวมถึงเป็นการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในสังคมพหุวัฒนธรรม อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในการดำเนินชีวิต สี่ ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ตามแนวทางโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ห้า ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง มอบอินทผลัมให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิม ที่เดินทางสัญจรไปมา เพื่อใช้ในการละศีลอดห้วงเดือนรอมฎอน หก ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีพหุวัฒนธรรม เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม เจ็ด ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวไทยพุทธในพื้นที่ เข้าร่วมทำบุญเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา สืบทอดประเพณีอันดีงาม พร้อมทั้งสนับสนุนเครื่องดื่มชาชัก ให้บริการกับประชาชนที่มาร่วมงาน เพื่อสร้างสัมพันธไมตรี ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชน และเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับหน่วย แปด ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง ร่วมจัดรายการใต้สันติสุข กับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดปัตตานี เพื่อประชาสัมพันธ์ของหน่วย พร้อมทั้งเรื่องราวดีๆในพื้นที่ ชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจหญิง ขออนุญาตจบการบรรยายสรุป การปฏิบัติงานในพื้นที่ค่ะ